เป็นเค้กสปันที่เนื้อดีเลยค่ะ นุ่มค่ะ แล้วก็หอมมาก หอมรสส้ม ไม่บ้าเหรอ หอมกลิ่นส้มสิ เห็นสูตรกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ เราจะเริ่มจากการตีไข่ขาวก่อนนะคะ พอได้เป็นฟองหยาบแบบนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ เติมน้ำมะนาวก็จะได้ ตั้งยอดได้ง่ายๆนะคะ พอได้เป็นฟองละเอียดแบบนี้แล้วเราจะค่อยๆเติม น้ำตาลลงไปนะคะ ทยอยใส่นะคะ เราก็จะเติมไข่แดงลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปาด ขอบโถสักนิดนึงนะคะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีค่ะ แล้วเราก็ร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ คุณเล็กเติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเกลือปรุงทิพย์อะค่ะ เราจะใส่ไปนิดนึงประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันค่ะ ต้องเบามือนะคะ เบาแต่เร็วค่ะ อันนี้เขาเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ก็พอละ แต่เรายังไม่ได้ใส่ส่วนของไขมันเนาะ เราก็มีเนยละลายอยู่ใช่ไหมคะ เอาเนยละลายมาค่ะ แล้วก็น้ำส้มค่ะ
เราจะเอาน้ำส้มกับเนยที่เราละลายเอาไว้นะคะ มารวมกันเลยค่ะ ในส่วนผสมของแป้งนี้นะคะ เราก็จะตักมาหน่อยนึง เพื่อที่จะมาผสมในนี้ก่อนค่ะ กันไม่ให้เขาเป็นไตอะนะคะ เราจะเห็นเค้กสปันเลยมาก ถ้าทำถ้าเนยเขาเนยหรือน้ำมัน ถ้าไม่ละลายดีแล้วมันก็จะกลายเป็นไตอยู่ข้างล่างอะค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามารวมกันค่ะตอนนี้คุณเล็กเปิดไฟในเตา วันนี้ใช้เตาเทพนะคะ เปิดไว้ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปอบได้แล้วค่ะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เตาเทพของคุณเล็กไม่มีดิมเมอร์ที่จะปรับพัดลมนะคะ วันนี้คุณเล็กอบแบบใส่น้ำลงไปในถ้วยเล็กๆด้วยค่ะ ผ่านไปสี่สิบนาทีแล้วค่ะ ตอนนี้เค้กของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ ครูเล็กตัดมาให้ดูค่ะ เนื้อเนียนเลยค่ะ มีฟองอากาศเล็กน้อยนะคะ เป็น เป็นปกติของสปันเนาะ สวยงามค่ะ นุ่มด้วย แล้วก็หอมกลิ่นส้มค่ะ น่าทานนะคะ อันนี้เราก็แค่ทานคู่กับกาแฟ เราก็โรยไอซิ่งลงไป หรือว่าจะมีผลไม้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือใครอยากได้ครีมเราบีบวิปครีมไว้ข้างๆ ก็โอเคนะ น่าทานเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูเล็กด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ นี้ครูเล็กมีขนมอะไรมาอวดเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้ครูเล็กไปก่อนแล้วนะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ